อ้าวโหล เย็ดแหม่มแล้วตัวเชี่ยอะไรมันยืนอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ยปวดหลัง หมุนไปหมุนมาเอ้ยโอ้โอ้ไอ้เหี้ยโอเคผมกราบสวัสดีครับที่ผมภู SKYLINE Channel อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า โรงพยาบาลหมอครับผมแล้วก็อยู่กับไอ้ตัวนี้ครับที่ยืนหน้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลแล้วกูเห็นโรงเรียนวะเหี้ย นั่นก็ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมนั่นก็ไปกันเลย let's go มันมีระดับด้วย ว่าผีคุณจะมองไม่เห็นผีผีจะมองไม่เห็นคุณ เอาง่ายพอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ชื่อเมื่อกี้อะไรวะ ใจสุด ใครคือคนที่คุณเพิ่งเห็น กูอ่านไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเอาว่าช่างหัวไหม ฮะ เอาจริงดิ แมวแมวแมว โอเคผม พนักการไปเพิ่ม แสงโอ้โห ชิ้นในรถเราเนี่ย โอเคถือว่าสว่างนิดนึง แค่ถ่ายคลิปเฉยเฮ้ยกล้องกูจะเก็บกล้อง อ๋อเกี่ยวกับบลูทูธได้ด้วยเหรอ รำคาญแมวกูมากเลยตอนนี้ อ๋อ คีย์ทางเข้า มันให้กุญแจทำเหี้ยอะไรวะ เป็นกูไม่มาหรอกที่นี่อ่ะเฮ้ย เขี่ยติดฉากไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี่กูโดนนี่กูพุ่งชนเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย ใครมันใช้พัดลมวะ อ๋อมีกล้องด้วย ซูมอ๋อ กูไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ย เขี่ยเมื่อกี้เสียงเหี้ยอะไร โอเคห้องเภสัชกรรม เปิดไม่ได้ โอ้ไฟฉายโอเค ซ่อนในตู้ได้เอ้ยทำไมมีให้กูซ่อน ใส่แล้วสิ โอเค โอ้ยเช็ด เชื่อไหมมันต้องมี jump scare ตรงนี้มาเห็น jump scare มาอ้าว <laughs> ไม่มีใช่ อย่านะอย่านะ ห้องเดลี่ชอบโอ้โห อ๋อมีพุ่งด้วย อ๋อมี stamina เฮ้ยทำไมมึงให้กูพุ่ง ฉันยังมีชีวิตอยู่เรื่องของมึงเหอะ หนังสือฉีกหรือเปล่าคืออะไร เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหส้นตีน ส้นตีนเนอะส้นตีน เท้ากูกลัวไหมกูก็กลัวแหละอ้าวโหลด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 ผี เฮ้ยแชร์แงนแงน ไม่เคยกลัวครับเนาะ มีกระตุกอะไรกระตุกอยู่วะ อันนี้ ยัง เอา กวนตีนกูบอก ไม่สำรวจเฮียอะไร เฮ้ยผมว่าผมอยู่บ้านเงี้ยผมว่าจะจกเข้าโค้งผมว่าไปเลย โอ้ เราจะดูคอมพิวเตอร์กัน ไอ้เหี้ยคอมพิวเตอร์ Windows เอ้ยนี่อะไรวะใช่ไหม ไม่มีอะไร ทำเหี้ยอะไรวะ แล้วถ่านไฟฉายตะกบอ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 ยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าผี ผมไม่รู้ว่าผีเดินเป็น waypoint หรือเปล่านะ อ๋อ ชินี่ นี่คืออะไรโทรศัพท์ดังที่ไหนอันดับแรก โอ้ยเหี้ยห้องวิชิน นิวิสัยไอ้เหี้ยกูอ่านเลยลิ้นพัน อ๋อ จะมีล็อกเกอร์กูแอบ โอ้ยกระตุก ฮัลโหล ฮัลโหลไงอยู่ไหมฮัลโหลว้ายเหี้ยเจ็ดมันเฮ้ย ของสิ้นนี้ ทานไฟใช้ตะกบ อบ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 เปิดไม่ได้ไม่รู้เว้ยเราจะเดินตามที่ผีมันเดินผ่านมาก็คือทางนี้ เอาวะ แต่ลูกกูกระตุกมากเลยเป็นแล้ววะ ฉันกำลังทำอะไรกูจะรู้มั้ยอะไรเฮีย ผมนี่นั่งห่างๆจออ่ะ มึงโหลดผีกันมา ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย รู้สึกไม่ดีว่ะ เอ้ย ไม่รู้เฮ้ย อ๋อ นี่เปิดไม่มี ให้กูส่องอะไรส่องกระจกเหรอ่ะกูไม่มีเงาตัวเองให้กูส่องน้ำเพี้ยเลยไอ้บ้า อันแน่โอ้โหยังแม่ จะ ถ้ากูเจอผีแล้วมันทำให้กูตกใจกูจะออกจากเกมเลย หืมเสียงอะไรเอ่ย ห้องตาย หืมเสียงอะไรอ่ะ กูห่างจอละกูไม่รู้กูห่างจอไว้ก่อนกูกลัว <laughs> เปิดดิพ่องตายไม่เปิดให้กูอีกห่วย ใช่ครับตอนนี้ ฉันกำลัง เฮ้ย ฮะเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ What โอ้ magic โอ้ย โอ้ยเกม โอ้ย โอ้ย เอาต่อ
ทำไมพวกพี่ใจร้ายเงี้ยครับนิสัยไม่ดี